สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดียัง เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับอยู่ในช่องน้อง YouTube นะครับ พระสิริพลพระโคนะครับนี่ ฝนจะตกก็ไม่ตกนะครับนี่ วันนี้หนักแล้วครับเนี่ยอาการเริ่มหนักแล้ว พลายโค้กของเรา อาการเริ่มเล่นสู้หนักแล้วครับนี่ น่าจะได้ย้ายออกนะครับนี่ น่าจะได้ย้ายที่แล้ว ดูออกครับ ย้ายพลายโค้กนะครับย้ายขนุนกับพรทิพย์ออกนะครับนี่ เมื่อเช้าทักทายเลยนะครับนี่ อานาย ดูครับที่ขา ทั้งนั้นเลยครับที่ขา ยิ่งกว่าน้ำประปานะครับ อุ้ยอะไรนะ มีแต่ลึงนะครับนี่ลึงออกแบบสุดยอดเลยครับ เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว อันนี้ก็จะเล่นอย่างเดียวนี่โอ้ เนาะ มันจะเล่นอะไร เนาะ ชวนเล่นอย่างเดียว บ้า ชวนเล่นอะไรไอ้นาย ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เออ อันนี้ก็จะวิ่งไปไหนนี่ฮะ เอ้ยหาเรื่องแล้วนี่จะไปไหนนี่ เยอะ
เ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เจียนุนเจียนุนนุนเลยหนูหน้า ยูทูบ กี่หน่อยแล้ว
อาการเริ่มหนักแล้วครับพลายโค้ก เมื่อเช้าก็เริ่มทักทายแล้วนะครับนี่เมื่อเช้านี้ เออ อันนี้ก็ชอบยอกอย่างเลยนี่คนจะทำงานทำการไม่ได้เลยนี่ เออเนาะ เนาะ ตามอยู่นั่นแหละ เอ๊ เดี๋ยวได้ย้ายนะครับเดี๋ยวได้ย้ายไม่ไหวแล้ว ดูอาการแล้วยิ่งจะหนักไปเรื่อยนะครับนี่ แต่เสาเรามาตรฐานโซ่มาตรฐานนะครับ มาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์ อาการเริ่มหนักไปหน้าใช่ไหมคุก คุกซ่า สมบูรณ์เต็มที่ ราตรีนี้อีกยาวไกล ราตรีนี้อีกยาวไกลครับดูท่าดูครับ ออกไม่มีแบบ ไม่มีการกักเลยนะครับออกนี่ ออกแบบหนักมากนะครับนี่ดู ดูขาหลังที่เปียกนะครับไม่ใช่เยี่ยวนะครับนี่ไม่ใช่ปัสสาวะนะครับนี่ น้ำมันออกที่ลึงเยอะนะครับนี่ วันนี้ยอมนะครับนี่ วันนี้น่าจะเต็มที่นะครับ บ่อน้ำมันนี่เยอะจริงๆน่าจะไหลเต็มที่ มาตรฐานครับเสามาตรฐาน แต่จะย้ายออกนะครับ ขนุนกับพรทิพย์วันนี้ไม่ไหวแล้ว เล่นสู้หนักมากครับใช้งางัดสู้ เดี๋ยวมีปัญหา ขมับก็เริ่มไหลแล้วนะครับนี่ขมับเริ่มเยอะแล้วดูที่ขมับนั่นนี่ เริ่มออก ออกเยอะเหมือนกันครับขมับ เริ่มไหลแล้วเริ่มไหล เริ่มไหลแรงแล้ว ต้องเซฟไปก่อน ต้องออกพรทิพย์ กับขนุนออกแล้วเพื่อความปลอดภัย จะได้ไม่มีสิ่งกวนใจนะครับนี่ พาออกแล้ว เออ เป็นอะไรอีกเนาะนี่
ปานเอาขนุนออกแบบนุ่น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  เออ ก๊อกรั่วก๊อกรั่ว ควันโอ๊ตไปซ่อมก๊อกหน่อยก๊อกแตก ก๊อกน้ำโคกแตก ปาด แต่แต่ถ้าโคกตกมันไปอยู่ป่าเหมือนพี่ใหญ่นะโอ้ย ต้นไม้หักแน่นอนไม่เหลือ ผูกแบบพี่ใหญ่ไม่ได้นะคะสำหรับไพโค้งนี่ถ้าตกมันหนักๆนี่ อีอย่าว่าแต่ตกมันเลยถ้าไม่ไม่ตกมันก็หักต้นไม้น่ะ โค้กไม่ชอบต้นไม้สูง โอ้ออกได้คักเน่ ใจนี่อยากจะให้เอาช้างทั้งสองเชือกนี่ออกเลยนี่เอาโคกกับพรทิพย์นี่ พรทิพย์ไปผูกหน้าบ้านไป เออขนุนกับพรทิพย์ ตาขวางแล้วนะคะดูเออ เออ ตาขวางมากเลยโคก สงสัยจะพากันไปออกข้างนอกแล้วมั้งนี่ เอาพรทิพย์ไปผูกข้างนอกนี่ ว่าอยู่นี่ไม่ได้นะคะนี่ เวลาควานโอ๊ตไม่อยู่นะอุ้ย เวลาควานโอ๊ตไม่อยู่เหมือนเหมือนโซ่จะขาดเลยโคกนี่ เขาเขาแบบว่าฉลาดมากโคก อยากไปหาพรทิพย์อะไรอย่างนี้เอาเอางานะคะเมฟซีเอางาดัน ไอ้นี่โซ่น่ะงัดไอ้งัดโซ่ขึ้น เอางางัดโซ่ขึ้น ฉลาดมากโคกจะทำให้โซ่ขาด ฉลาดจริง เวลาควานโอ๊ตไม่อยู่นี่อุ้ยคิดในใจถ้าเกิดว่า โซ่คงโซ่ขาดนี่จะทำยังไงเนาะ คิดไปทั่ว นี่ ต้องย้ายออกไปให้หมด เพราะว่าโค้กนี้สุดยอดเลยแม่แม่ เอฟ ซี ขนาดอยู่แถวบ้านนะคะนี่ขนาดอยู่ในในในบ้านยังขนาดนี้ถ้าเกิดว่า อยู่ข้างนอกอยู่ป่าเหมือนพี่ใหญ่นี่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้ตาขวางแล้ว ถ้าเกิดว่าเก็บ เก็บกวาดบริเวณหลักโคกไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บเด้อทิดโอดเอ้ย ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าเก็บไม่ได้นี่ ถ้าจะผูกพายโคกแถวป่านะ มันจะต้องแบบต้นไม้ใหญ่ๆต้นต้นไม้เหมือนต้นตะแบงพี่ใหญ่นี่ไม่อยู่แน่นอนไม่ได้หัก เพราะว่าต้นตะแบงนี้รากไม่ลึก ต้องเอาต้นไม้ใหญ่ๆต้นมะขามใหญ่ๆอย่างนี้ สำหรับพายโค้กนี่ ต้องพึ่งต้นไม้ใหญ่นะคะสำหรับพายโค้ก เพราะว่าช่วงตกมันนี้พละกำลังมหาศาลเยอะ ไปเขาก็ให้อยู่เชือกเดียวแล้วทีนี้ <laughs> ขนุนว่าโล่งอกโล่งอก ไม่ได้อยู่ในในบ้านแล้วขนุนโล่งอกมากเลย อันนี้เพิ่งได้กี่วันแล้วนี่สามวันหรือสี่วันนี่ ต้องเอาพรทิพย์ไปเป็นเพื่อนขนุน สาวตุ้ยนุ้ยของเรา เออ อยู่บ้านนี้ก็ร้องกินทั้งวันเลยนะคะนี่พรทิพย์นี่ เออ เขาไปกันหมดแล้ว โคกจอมพลัง เปียกหมดดูค่ะ เออ ออกอะไรออก โจ้เลยเยอะมาก อัดอั้นตันใจมานาน <laughs> เตรียมตัวออกเดินทางได้ อืม ไปไปบ้านนี้โคขจับจองเชือกเดียว ไม่ให้ใครอยู่ด้วย ยิ่งเอาผลยิ่งพลทิพนี้ยิ่งสุดยอดเลยโคกนี่โอ้ จะพยายามมากพยายามไปหาพลทิพย์ โมงแล้วนี่บ่ายสามครึ่ง ฮะ หืม ไปแล้ว แน่กปองรถมีแน่กปองรถนี่ <laughs> อ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะไอ้จิงแซงจะแก้หมอมี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ